ทุกคนมาดูนี่เร็ววันนี้พามาชมซิงค์ล้างจานแบบเนื้องานหินขัดทั้งใบบอกเลยว่าสวยจึ้งมากนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์พิเศษคูณ
บอก รุ่น
2 อ่างหลุมเดียวค่ะนี้มีขนาดความยาว
รุ่น
115เซนติเมตรความสูง 85เซนติเมตรไม่รวมบาร์หลัง ความกว้าง 65เซนติเมตรค่ะอ่างล้างจานด้านในเป็นเนื้องานหินขัดทั้งใบแบบนี้เลยค่ะบอกเลยว่าสวยมากค่ะทุกคนช่างเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยค่ะอ่างล้างจานหลุมใหญ่ๆล้างจานได้อย่างสะดวกสบายร้านมีชุดอุปกรณ์ไปให้พร้อมมีก๊อกน้ำมีขวดน้ำยาใส่น้ำดีใส่น้ำทิ้งบ้านลูกค้าติดตั้งเสร็จก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะสะดวกมากค่ะทุกคนส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะใครที่มีเคาน์เตอร์เตาอยู่แล้วทางร้านก็ขอแนะนำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแบบนี้ไปตั้งคู่เลยค่ะบอกเลยว่าสวยลงตัวแบบเข้ากันสุดๆไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะ
ค่ะ บอก ทีม ค่ะ ทาง ถึง ค่ะ ส่วน ค่ะ บอก ไม่
ทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า 5 สี มีสีแดง เทา เขียว ขาวและดำสีไหนเลือกได้เลยค่ะ
ชอบ
ทางร้านยังมีบริการจัดส่งทั่วไทยอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่าขนส่งคิดตามระยะทางร้านของเราไว้ด้วยนะคะ
ฟัง
หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะแบบที่ชอบสั่งแบบที่ใช่รีบไปสั่งซื้อสั่งจองกัน
เลือก